สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก็เที่ยงคืนนะคะเพื่อนๆ เที่ยงคืนของวันที่ 15 สิงหาคม 2564 นะคะ แอดก็ได้ขอพรนะคะ ปู่อนันตนาคราชนะคะ จุดธูปแม่น้ำหนึ่ง ขอพรปู่อนันตนาคราชนะคะ ในแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะคะ ของวันที่ 16 สิงหาคม 2564 นะคะ จุดธูปขอพรนะคะ ปู่อนันตนาคราชนะคะ พึ่งบุญบารมีปู่อนันตนาคราชนะคะ ในแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าจะได้ตัวไหนค่ะเพื่อนๆจ๋า เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังทุกครั้งค่ะ ขอให้เพื่อนๆ FC นะคะ ที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะคะ ขอให้มีโชคมีลาภกันนะคะ ในงวดนี้ด้วยเถิด ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ ได้ทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยจ้า มาลุ้นด้วยกันค่ะเพื่อนๆจ้า ขอพึ่งบุญบารมีปู่นะคะ พึ่งบุญบารมีปู่อนันตนาคราชนะคะ ที่ได้บูชามาจากแม่น้ำหนึ่งนะคะ ในแนวทางหวยรัฐบาลไทยของวันที่ 16 สิงหาคม 2564 นะคะ หรือว่าใครชื่นชอบในตัวเลขนะคะ ก็ลองนำไปเสี่ยงแนวทางอื่นก็ได้นะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังทุกครั้งค่ะ แนวทางเลขธูปนะคะ ของหวยลาวพัฒนานะคะแอดก็ได้วางไว้ให้แล้วนะคะเพื่อนๆถ้าใครที่ยังไม่ชมก็ไปให้กำลังใจย้อนหลังได้นะคะ ตัวเลขก็สวยเหมือนกันค่ะใครอยากจะนำมา วิเคราะห์ของ แนวทางรัฐบาลไทยก็ได้นะคะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมในคลิปนี้มีโชคมีลาภกันในงวดนี้ด้วยเถิด งวดวันที่ 16 สิงหาคมนะคะ 2564 นะคะ ตัวแรกน่าจะเป็น 4 ค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้คือเที่ยงคืนกว่าๆนะคะเพื่อนๆจากของวันที่ 15 นะคะ ที่แอดได้จุดธูปขอพรจากปู่อนันตนาคราชนะคะ ตัวที่สองเป็น3นะคะ เพื่อนใหม่นะคะที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ นู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยได้ทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยจ้า มาลุ้นกันค่ะตัวสุดท้ายนะคะ ตัวแรกหางจะขาดนะคะเพื่อนๆจ๋าถ้ามองอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น1ก็ได้นะคะ เป็น4ก็ได้ค่ะ หรือว่าเพื่อนๆมองเห็นตัวไหนคะเพื่อนๆจ๋า ตรงเลขที่คิดไว้หรือเปล่าคะ ตรงเลขในใจหรือเปล่าคะเพื่อนๆ ตัดเล่น2ตัวนะคะ ขอให้ถูกนะคะเพื่อนๆจ๋าขอให้มีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ ตัวที่3มาแล้วค่ะ5นะคะเพื่อนๆจ๋า435หรือว่า135ก็ได้นะคะลองตัดเล่น2ตัวนะคะ3553แล้วก็3443 1331 1551นะคะถ้าใครมองเป็นเลข1เนาะ ก็4554นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมในคลิปนี้มีโชคมีลาภในงวดนี้นะคะเฮงๆปังๆกันทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ